ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ท่าเรือเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลงเรือไปพายเรือกัน แล้วก็ไปดูคลองน้ำใสที่เขาว่าว่าน้ำใสจริงไหมนะ ไปกันทุกคนไปติดต่อหาเรือกันก่อน เราจะลงเรือแล้วนะคะหนูเรือ
ใส่ลมชูชีพกันแล้วครับทุกคน
เรือชูชีพ
เสื้อชูชีพ อยากให้ทุกคนมาเองนะครับ ที่นี่
มันลงได้อย่างไร
ครับ <laughs> มาลองลุยกันโตนะครับ เดี๋ยวเข้าในป่าเสร็จผมจะท้ายอีกรอบนึงนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่กระบี่นะคะ ตอนนี้ ยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลยค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งลงมาจากที่พัก แล้วเดี๋ยวเราจะไปคลองน้ำใสกันนะคะ แต่งหน้าอยู่
ครับผมสวัสดีครับทุกคนหายไป นานจังเลยครับไม่ได้ลงคลิปครับวันนี้ก็ ลงคลิปไปสักทีกับวันนี้มาที่กระบี่นะครับผม หลังจากที่ เราได้แต่งงาน กันแล้วก็เราก็มาที่กระบี่นะครับเพราะว่าน้องสาวของ คนนี้ครับเป็นคน จัดทริปมาให้นะครับ ที่เคเคเขาไม่จัดนะครับเขามาจัดที่ไกลนะครับ <laughs> ลึงลังร้อยนี่เหรอ
หยอกหยอก หยอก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 
ขึ้นควรลึงลังร้อยนี่เสียดายเลยขึ้นผมมาถึงหมื่นผมไม่ได้อัดคลิปไปจ้ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเดินทางไปที่ อะไรเขาเรียก
คลองน้ำใส
คลองน้ำใสโอเคครับผม เดินทางกันทุกคน
เดี๋ยวเจอกัน โอ เค
เดินทางกันทุกคน
นี่เราอยู่หน้าโรงแรมกันนะคะ เมื่อคืนเรานอนที่อ่าวนางฟิโอเร่รีสอร์ทนะ ห้องโอเคนะ แต่ว่าแนะนำนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าใครมาก็คือให้จัดของที่แบบว่าเฉพาะที่จะใช้ในคืนนั้น แล้วก็เช้าวันรุ่งขึ้นอะ มาเป็นเซตเดียวเลย เพราะว่าห้องค่อนข้างจะเข้าไปลำบากนิดนึง ต้องใช้รถโรงแรมขึ้นไป เพราะว่าที่พักเราอยู่บนเขานะคะ นี่เรากำลังจะออกจากที่พักเราแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปพายเรือคายักกัน รอติดตามนะจ๊ะ ตรงนี้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องเปิด Google ไปนะ เพราะว่าครั้งแรกเหมือนกันที่เรามากระบี่
ห่างจากที่พักประมาณ 12 กิโล
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 4203 แล้ววิ่งตรงต่อไปยังถนนหมายเลข 4201
โอเค สถานที่ที่เราจะไป ห่างไป 12 กิโลก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะคะทุกคน
วิ่งตรงต่อไปยังถนนหมายเลข 4201
เดี๋ยวเราไปรอชมกันที่นู่นเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ท่าเรือเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลงเรือไปพายเรือกัน แล้วก็ไปดูคลองน้ำใสที่เขาว่าว่าน้ำใสจริงไหมนะ ไปกันทุกคนไปติดต่อหาเรือกันก่อน ติดต่อตรงไหนคะ
<laughs> ไปเร็วๆเราก็ไม่เคยมากันที่กับทุกคนแต่ว่าเป็นคนแรกเหมือนกันครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยว่ามีวิธีการแบบไหนก่อนที่ขึ้นเรือจะทำแบบไหนครับเฮ้ยเหมือนว่าข้างๆจะกัดปลาหรือเปล่าครับข้างๆนี้ นี่ครับทุกคน อ๋อ
เนี่ยติดต่อที่น้องเสื้อดำนี่ได้เลยนะ
อ๋อไม่ใช่ปลากัดที่ทุกคนปลาได้โชว์หัวตะกัว
อันนี้ปลาหัวกลัวนะครับ
อ๋อหัว
ที่เขาไว้กัดกันครับคล้ายๆกับปลากัดอะไรแต่ว่าอันนี้มันจะกัดเร็วกว่า
อืม หัวตะกัวทุกคนที่ว่าเราไป แข่งปลากัดที่เมืองทองธานีครับเมื่อหลายปีก่อนครับก็เขาจะมีปลาหัวตะกัวนี่มาโชว์ด้วยครับ นี่พี่กอยกำลังเข้าคิวซื้อตั๋วอยู่นะครับ โอเคครับทุกคนขออนุญาตพี่ก็แล้วครับว่าเอาวิดีโอลง
เอาอาหารปลาไปไหม
YouTube ได้นะครับ
เอาอาหารปลาไปไหม
เอาด้วยก็ได้ห้ามปลาครับ
อาหารปลาทุ่งเท่าไหร่
นี่ก็เป็นจุดที่ซื้อตั๋วนะครับทุกคน นี่เป็นเบอร์ติดต่อใช่ไหมครับพี่ เบอร์ติดต่อที่ซื้อตั๋วใช่ไหมครับ นี่ครับทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนมาโทรมาจองไว้ก่อนได้ครับ หรือว่าโทรมาสอบถามก็ก่อนได้ว่าเป็นทริปแบบไหนเป็นอะไรแบบไหนก็ สอบถามก็เลยครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ให้เพื่อนๆที่ว่า เข้ามาดูในช่อง YouTube หรือว่าช่อง Facebook ก็ติดต่อมาเองได้เลยครับ เรือหนึ่งลำก็300 บาทนะครับ
สองคน
นั่งได้2 คนนะครับ
อันนี้ปลาอะไรนะ
ปลาวัวตะกัว
เดี๋ยวเราจะลงเรือแล้วนะคะหนูเรือ
ใส่ลมชูชีพไปแล้วครับทุกคน
เรือชูชีพ
เสื้อชูชีพอะลมชูชีพมาได้ป่ะ ผมก็ลงเลยครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่ครับเรือลำนี้ครับตัวเดียว ไปทุกคนเดี๋ยวไปแล่พร้อมๆกันเลยว่า เราจะพายเป็นยังไงกันบ้างครับ <laughs> ครั้งแรกของเรานะครับ ตามไปดูกันเลยครับ นี่ครับทุกคนเราได้พายมาแล้วครับนี่ เพิ่งออกจากฝั่งครับ นูนฟังอยู่นูนครับเมื่อกี้ มาถึงนี่แล้วครับ เอาไว้นั้นกลุ่มเก้นไว้สักนิดนะน้องป้าเลยเกี่ยวเจน ป้าพี่ก้อยมาพายกับทุกคน พี่ก้อยว่าให้ผมกล่าวท้ายคลิปไปพอครับไม่ต้องพายครับนุกอื้อเลยนี่สบายอุล่า
อ๋อมันมีหินอยู่ในน้ำมันใช่อยากให้มีหิน
อ๋อมันมีหินแบบนั้นใช่ไหม นี่ครับทุกคนเห็นไหมครับ
น้องพายเลิกเก่งไหม
เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศได้ทุกๆช็อตเลยนะครับทุกคน เป็นครั้งแรกของเราที่เรามา เราไม่รู้ว่าเขาพายไปทางไหนแต่เห็นเขาบอกว่ามันจะมีเรือออกมาเรื่อยๆพายไปตามนั้นเลยว่าถึงว่า จัดไปแล้ว
เช้าหรือว่าตอนเย็นๆนะคะ นี่เรามา10 โมง 11 โมงร้อน
นาว่าก็ไม่ได้ยินหรอกเนอะตรงนี้ปีก้อยเขาบอกว่าเนี่ยแนะนำว่าให้มาตั้งแต่ว่าลุงเลยนะครับ ตอนเช้าเลยครับเบอร์โทรเบอร์เลยผมกายไว้แล้ว คือมาตี6มาตี7ก็ได้ครับตีว่าป่าได้ก็ได้ตีย้ายมันหล่นครับหรือไม่ครับวันเย็นกับวันเย็นจัดหน่อยครับ
มันมีไล่เจ้านะลองห้าดูข้อมูล
ลองหาข้อมูลดูครับวันนี้ผมมาที่เจ้านี้ครับไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรเดี๋ยวมันกันผมก็ดี <laughs> ไปทุกคนเราไปพายเรือกันดีวะครับ
ความยากก็คือว่าเราต้องลบไอ้นะไอ้หินข้างหลัง โอ้ต่อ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 
นี่ก็บรรยากาศ
พี่ระวังมันคนต่อ ลงมา
ตัวก็จนโตแล้วครับแลเมนครับ พายมาประมาณ5 นาทีครับบรรยากาศก็
ยังไม่เข้าในป้านะแป๊บนึงนะ
ใช่ใช่
ไปนิดนึง
เดี๋ยวเราจะพายเข้าในป่ากับน้ำมันลึกไม่มาครับแต่น้ำใสใสมากๆเลยครับ
นิดนึงนะ
มองเห็นข้างหลังมันเป็นแบบเป็นก้อนหินเป็นต้นไม้เป็นอะไรครับ ตรงนี้มันเหมือนแบบคล้ายๆว่ามันเพิ่งเป็นน้ำเลยนะครับ ดูครับ ผมว่าเมื่อก่อนมันอาจจะเป็นป่าก็ได้ตรงนี้ซึ่งก็ น้ำป่าไหลหลากลงมากลายเป็นแอ่งน้ำอันนี้ผมเดาครับ
โอ้มองมา
ข้อมูลผมก็ไม่ได้มีหามาที่นะครับ เดาจากประสบการณ์และเป็นต้นไม้นอนอยู่ในน้ำเพครับทุกคน พี่ก้อยเล้งเลยกับกลองมั้งพี่ก้อย เดี๋ยวก้อยเล้งที่ลมว่านะ อะไรข้างหน้าครับพี่ก้อยพาย เลยเค้นนะก่อนนะครับทุกคน ถึงไม่ใช่มืออาชีพก็ดี ว้ามีเบิ้ลด้วยมีเบิ้ลด้วยมีหลักเบิ้ลด้วย
ไม่มันต้องแลทิศทางด้วย
หลักเบิ้ลหลักเบิ้ล ตอนนี้เราใช้ความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
พี่บอกแล้วการพายเรือเราต้องพายยังไงถ้าเราอยากให้ไปขวาเราต้องพายซ้าย
อ๋อเทคนิคการพายเรือนะครับถ้าเกิดเราอยากให้วัวไป เลี้ยวไปทางขวาเราก็ต้องพายทางซ้ายนะครับทุกคน เทคนิคง่ายๆนะครับลงเลยปีกอยกับเอ็นไมครับเราอยากให้ไปขวาเราต้องพายซ้ายครับ นี่ครับข้างหน้ามีตออยู่นะครับ ตอสวยมากเลยครับทุกคน ไม่อยากจะโม้เลยนะครับ น้ำนี่คือว่าเนี่ยใส่กลิปเลยครับเพื่อนเพื่อนเห็นไหม เพื่อนเพื่อนเห็นไหมตรงเลยอะ ว่าใส่กลิปนี่หนูเลยบรรยากาศภูเขาตัวหนู
โอ้ยระวังไม้เด้อระวังไม้เด้อ โอ้ย
เอานะครับ ตังก็โตอีกแล้วนะครับทุกคน
อะไรเนี้ย
ปีกอยเลเมนนะครับเพราะว่า มันอยู่ไกลรัศมีสายตาเรา มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับทุกคน อลังการมากเลยนะครับ <laughs> ได้ผมได้ทุกลมมาถึง นี่ครับมีแก๊ง สวนทางมานะครับ
<laughs> ขอเกาะไปด้วยได้ไหมคะ <laughs> เมื่อยแล้วค่ะ ต่อไปคว้าพายคว้า เอ้ย พยาปูดพายเรือ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตากล้องว่านะ ไปพายเองว่านะ พยาปูดพาย
เราไม่รู้นะครับว่ามีคนพายให้ด้วยนะครับ
พยาปูดพายเรือ ลูล่าอาขาดเลย เดี๋ยวเราต้องไปพายเองแล้วนะคะ
ต่อไปแล้วครับทุกคน ไอ้ชาลังกา
น้ำแน่
ฮะ
น้ำแน่ ร้อนเราทำงานอะไร เรากำลังจะเข้าในป่าแล้วนะคะ
เรากำลังจะเข้าในป่าแล้วทุกคนนู่นครับป่าดงดิบนะครับทุกคนที่มีมาหมื่นปีนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูสิว่าจุดที่มันกำเนิดเป็นตาน้ำให้มันเป็นน้ำใสนี่นะ
อ๋อมันคือจุดกำเนิดของตาน้ำนี้เองครับทุกคน เรายังวนอยู่แถวนี้อยู่นะครับทุกคน
ถ้าตากล้องตอน
คือว่าเราร้อนมากครับ
โอ้ยบัวสวยจัง
นี่ครับบัวครับลงเลยครับทุกคนน้ำใสกริบเลย น้ำใสครับนี่เป็นบัว สวยงามมากครับทุกคน อยากให้ทุกคนมาเองนะครับ ที่นี่
มันไม่อย่างนี้
<laughs> มาลงเนื้อกันเอาเองครับผมมาแล้วผมเหนื่อยเดียวครับทุกคนมาเหนื่อยกันเอาเองบ้างนะ ทุกคนนะ ลุยกันโตนะครับ เดี๋ยวเข้าในป่าเสร็จผมจะท้ายอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่ามันลมมันนาท้ายนะครับนี่ที่นี่ลุยแดดมาจังเร็วนะครับ เริ่มเข้าที่ลมแล้วครับทุกคนดูซาลายครับทุกคนเห็นไหมครับ นี่ซาลายโอ้ย ลมเย็นยังไงเลย เอาน้องเดี๋ยวปีไปเอาน้อง เดี๋ยวปีไปเอากล้องไหม
เจ้าป่าเจ้าเขาลูกเข้ามาท่องเที่ยวนะคะ พายทราย
ดูมันจะใกล้จุดด้วยนะครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ พายทราย พี่ แม่โตมา หยุดก่อนนะคะแม่โตมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> มีฝรั่งส่วนทางมาด้วยครับทุกคน ฝรั่งมา โอเคเดี๋ยวผมช่วยพี่ก้อยพายเรือก่อนนะครับทุกคน ไล่ตาแล้วพี่ก้อยครับ กันตาแล้วครับ ถ้ามาที่นี้พายเรือไม่เก่งก็คือว่าอยากเล่นนึงครับแต่ว่ามันก็ไปได้นะครับทุกคน
หรือว่าเราจะจ้างให้ไกด์เขาพายให้ก็ได้
เราไม่รู้ว่ามีไกด์ด้วยครับเราก็เลยมากันเองนะครับเราไม่เล่เลยครับคือว่าเนี่ยเรามาถึงจากหนังเรือแค่นั้นครับถึงกับเราก็เลยมา สถานที่จอดเรือ
นี่ระวังเรือดิ นี่ระวังเรือ
มาถึงแล้วครับทุกคน นั่นครับมีป้ายครับ
ตรงนี้เป็น
นั่นครับ
สระน้ำผุดนะคะ มือพร้อมแล้วค่ะ
สระน้ำพุดครับทุกคน นี่ครับ จุดที่ เช็คอินจุดที่ว่าทุกคนต้องมาครับถ้าพายเรือแล้ว ก็คือจุดนี้ครับ โอ้มีคนดำน้ำอยู่ด้วยครับน้ำนิดไหมครับ พวกเรือต้องลำอะไรกันนี่ จ้า
พักสักแป๊บนึงรอพ่อไปก่อน มีท่าตรงไว้น้องที่แล้ว
ไปที่ล้อมเลยเอา ถ้าลูกก่อนนะ โอเคโอเคพร้อมแล้วครับ
นี่นะคะทุกคนเราซื้ออาหารปลามาด้วย เดี๋ยวเราจะโยนให้ปลานะ ไม่รู้จะมีไหม ปลาจะกินหรือเปล่า
นั่นเป็นทางเข้าที่เราเข้ามาครับเมื่อกี้
อุ้ยอุ้ยปลากระโดด
ซึ่งก็ตรงนี้เป็นบ่อน้ำพุนะครับ
ปลาเต็มเลย มาเร็ว
ตรงนี้น้ำจะลึกมากครับมันเป็นจุดที่น้ำพุดขึ้นมาครับ บ่อน้ำพุดมีอาหารปลาครับ ปลาอะไรไม่รู้ ลายเหลืองๆดำๆครับ นี่ครับเห็นไหมครับ มีทำตาไว้ยืนเป็นก้อนนะครับ มีปลาว่ายอยู่ข้างหลังกลุ่มนึงครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับ ไปมาประมาณ 15-20 นาทีก็ถึงแล้วครับทุกคน แป๊บเดียว ดูครับ ดูที่น้ำใสครับ เห็นปะการังครับ ในกล้องไม่รู้ว่าเห็นชัดไหมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ สถานที่จริงเห็นชัดมาก ตรงนู้นก็จะเป็นวังน้ำพุดครับ สุดเขตของเขา ไปไปไปเดี๋ยวเราไปพายเรือออกกันก่อนครับ
นี่นะคะ เรากำลังจะพายเรือออกไป เราเปลี่ยนตากล้อง เอ้ย เราเปลี่ยนคนพายแล้วนะ เพราะตอนมา เราพายอยู่คนเดียว ตากล้องถ่ายอย่างเดียวพายมั่วมากเลย ตอนนี้เราก็เลยให้สามัญชนนะคะ พายาปูดนะคะ
<laughs>
<laughs> เอาหมุนกล้องยังไงเนี่ยที่
เป็นทริปที่น่ามาเหมือนกันครับทุกคน ตรงนี้เขาปักก่อนครับ เพราะว่าเราจะออกทางเดิมครับ มาทางไม่ลบทางนั้นนะครับทุกคน เดี๋ยวมันจะออกแดดแล้วครับ เราก็ต้องปักลมก่อนสักนิด มาเดี๋ยวก็
เรือมา
ปักกันก่อน
เราต้องเลื่อน นี่นะคะทุกคนเรากำลังออกจากป่ากันนะคะ ฝีมือการพายเรือของพญาปูนนะคะ สามัญชนนะคะ ซ้ายครับ ย้ำซ้าย2ทีครับ โอเค พญาปูนเริ่มเซียนแล้วนะครับ นี่นะคะ บรรยากาศในป่ามันก็จะประมาณนี้นะ ก็จะมีคนพายเรือสวนไปสวนมาเยอะแยะนะ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ ก็โอเคนะ สนุกดี นี่ น้ำใส น้ำเย็นมากเลย ที่รู้ๆคือน้ำเย็นมากมาก มากมาก ซ้ายพยาปูซ้าย เฮ้ย คัดขวาไปหน่อย เรียบร้อย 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 เข้าฝั่งเรียบร้อย ซ้ายครับพยาปูดซ้าย
มันไม่รู้จังหวะที่ครับทุกคน
มันท้ายได้ยาวๆเลยจ้ะ
นุกนี่เปื่อนๆเด้อ
นุกเลยนะ
มาตาทีนี้
เฮ้ยเฮ้ยอิน
ว่านุกนี่เฮ
เฮ้ย
ฟังกันแล้ว
<laughs> นุก
ฟังกันแล้วไม่ทันเล่เบิดคนอยู่ข้างหน้าไม่โบกเว้ยลาบเลย
นุก ด่านออกไปแล้ว
ลาบเลยอยู่ข้างหน้าไม่บอกว่ามีอะไรข้างหน้า เราอยู่ข้างหลังใช่เลยเห็น
ต้องถอยหลังอีกที พยาปูดพายเรือนะครับเข้าฝั่งเดียวเข้าฝั่งนะครับ <laughs> โอเค อารมณ์มันก็จะประมาณนี้ ว้าว เดี๋ยวอะไร สูดอากาศเร็ว เราต้องไปทางขวา
น้ำตดแล้วจะดีอะไรไอ้ที่พูด
มานี่นี่มานี่ แม่ทางมั่งกะ <laughs> เออวัดอ่ะ เรา <laughs> เออ อืม <laughs> พี่เป้พายเรือ รับรอง มีปลาเยอะมีปลาด้วย มาไปนะ
ตอนนี้มีกินอะไรกันกันเลย
นี่นะคะใต้น้ำมันก็จะเป็นประมาณนี้นะสวยดีนะ ว้าวยาวๆไปเลย นี่ เดี๋ยวเราจะออกแดดกันแล้วนะเราขอตั้งหลักแป๊บหนึ่ง
เราตั้งรักกันก่อนกับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวเรา ไปตักได้กันเรากับเพื่อนๆ <laughs> เพื่อนๆต้องมากับใครอยู่กระบี่ต้องมากับต้องถึงนะครับทีนี้
มาเที่ยวกระบี่ก็ต้องมาเที่ยวที่นี่นะสนุกดี
เดินทางลบกันกับทุกคน ลองแลปีก้อยพายนะครับ ชำนาญมากนะครับ เหมือนลูกเจ้าเล่ห์เลยนะครับ นี่ถ้าตรงนี้มันเป็นลมเป็นป่าหมดเลยเนี่ยผมว่ามันจะอลังการมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาวันเตียงเพื่อนๆพาลมมาได้นะครับพาลมมากางได้นะครับ ออกกำลังกายครับถือว่าออกกำลังกาย ไปลบกันต่อครับทุกคน นักกีฬาพายเรือทีมชาติมาแล้วนะครับทุกคน แกวิ่งเข้าเส้นชัยแล้วนะครับทุกคนนะครับขาดำปีหมดแล้วนะครับทุกคน <laughs> เขียนไม่ต้องเร่งถึงกับทุกคน อ๋อมันจริงมันจริงเลยลมพัดไปข้างหลังครับทุกคน เราโตลมอยู่นะครับตอนนี้ นี่ครับมีพี่เขากลางลมด้วยนะครับ สุดยอดมากเลยครับนักพายเรือกีฬา <laughs> นักกีฬาพายเรือครับสุดยอดเลย <laughs> นักกีฬาเรือพายลา ไม่ก็กลัว คือว่าความปลอดภัย มือแขนของเราห้ามแตะขอบเด็ดขาดนะครับเพื่อว่าชน มันเป็นเทคนิคการนั่งเรือหรือว่าเรือทุกลำครับไม่จำเป็นเฉพาะเรือนี้หรอก เรือทั้งเบิดทั้งเป้ครับพยายามอย่าเกาะ ส่วนนอกเรือ ถ้าเกาะส่วนนอกเรือเวลาเรือมันชนอะไรมันจะโดนแล้วมันจะอันตรายครับ นี่เขาจะมีตุนโพกไว้วันเนี้ยโอเค สู้มาทางนี้นายพวกกันวะสู้มาทางนี้นายพวกกันวะ ต่อไปครับทุกคนก็เลยมา ตามทางนี้กันได้เหมือนกันนะ แลวิวภูเขาครับเพื่อนๆ โอเคไปกันต่อ
ตรงนู้นนะคะ ที่ศาลาทุกคนเห็นไหม จุดหมายของเรา โคตรร้อนเลย ดูลำนู้นไปผิดทางแล้ว <laughs> เอาผิดแล้วผิดแล้ว <laughs> ลำนู้นไปผิดทางแล้ว ต้องดูทางดีๆนะ ถ้าเกิดว่า มองไม่ออกก็คือสังเกตทางที่คนอื่นเขาพายกันออกมาอะไรแบบเนี้ย มันก็จะแบบทำให้เราพายง่ายขึ้น เพราะว่าใต้น้ำอ่ะ มันจะมีไอ้พวกกิ่งไม้รากไม้ก้อนหินเนาะ มันจะแบบว่าพายยากนิดนึง ถ้าคนพายเรือไม่เก่งเลยนะ หรือว่าแบบว่าเพิ่งแบบมือใหม่อะไรแบบเนี้ย แนะนำเลย ให้เจ้าหน้าที่พายให้ ซ้าย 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 พญาปูด ซ้าย ต่อไม้ เบรกบ้าง โอเค แล้วก็ ขวาได้แล้ว ขวาสองที พญาปูด <laughs> มองเห็นตอหรือเปล่า ทุ่นอยู่ไหนวะเนี่ย โอเค แต่ว่ามันอากาศร้อนนะ ก็แนะนำว่าให้มาช่วงเช้าหรือช่วงแบบสัก3 โมง 4 โมง ย้ำซ้ายหน่อย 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 ถ้าเกิดว่าต่อไม้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเอ้ย Oh no! นี่ไงมันยากตรงที่แบบว่า ไอ้นี่มันอยู่ข้างล่าง คนที่พายข้างหลังอ่ะจะมองไม่เห็นแต่คนที่พายข้างหน้า ก็คือส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าบังคับเรือไม่ค่อยเป็นใช่ไหม ก็คือแนะนำว่าให้บอกเจ้าหน้าที่แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่พายให้มันสามารถนั่งได้3คนเนาะลำหนึ่งอ่ะจริงๆแล้วแต่เมื่อกี้เราไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่พายให้ได้ใช่ไหมเราก็เลยมาเลย2คนเรามั่นใจมากว่าเราพายเรือได้ ตกลงนะครับ คนบังคับหางเสือของเราเอ้ย เนี่ยสภาพนี้แหละ คนบังคับหางเสือเราสภาพนี้แหละถ้าปล่อยให้พายเอง แนะนำให้มาตอนเช้าแบบเช้าๆเลยนะเขาเปิด8 โมงก็คือเริ่มเลยมาเลยแล้วก็หรือไม่ก็คือหลังแบบ3 โมงเป็นต้นไปแบบ เพราะว่ามันร้อนแต่ว่าลมมันก็ดีนะคะทุกคน อ่ะเราต้องพายเองแล้วแหละเดี๋ยวเราพักก่อนนะ เราไปพายเรือก่อนนะ เพราะดูท่าทางแล้วกว่าเราจะถึงซ้ายขวาอยู่นี่แหละ <laughs> ไป โคตรร้อนเลย บอกเลยโคตรร้อนซ้ายซ้ายพายซ้ายพี่ลมมันไปขวาอยู่ สุด จีนไปขวา นี่เราจะถึงแล้วนะคะเราถึงที่อันนี้แล้วนะเดี๋ยวเราขึ้นไปบนฝั่งก่อนนะ ทุกต่อ เดี๋ยวเราไปจอดเรือก่อนนะ
โอเค
ทุกคนคะตอนนี้เราก็ถึงที่ท่าเรือที่เราลงแล้วนะแต่เมื่อกี้เราให้อาหารปลาในนู้นเหมือนปลามันไม่รู้จักอาหารปลามันก็เลยเหลือมาเราสามารถมาให้ที่ท่าเรือตรงนี้ได้นะเพราะว่าเหมือนปลามันชินแล้ว เห็นไหม
โอ้ มาเต็มเลยครับทุกคน ที่นูนปลามันยังไม่รู้จักอาหารนะครับ <laughs> มันไม่ค่อยกินครับ นี่เต็มเลยครับ
โอเคเมื่อกี้เราลืมบอกว่าทางที่เราเช่าเรือ
นู้นตัวใหญ่นู้น เอ้าหายไปไหนแล้ว
นี่
นะ เหมือนตัวใหญ่จัง โอ
โอ้
้
นู้ตัวใหญ่มีนุ้ยอู้ไล่ตัวอยู่ จริงๆแล้วไอ้จุดที่เราเช่าเรือเขาจะมีน้ำให้เราไปคนละขวดด้วยนะคะ แต่เราสนุกจนลืมกินน้ำเลยค่ะ
เออ นุชจะลืมกินน้ำ
เราขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปเรื่อยๆเนาะ เราจะกลับกรุงเทพกัน ถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ไม่รู้เราจะไปแวะที่ไหนติดตามดูคลิปกันต่อนะคะ
ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กับช่องกลายพันธุ์สตูดิโอนะครับผม โอเค นานมากแล้วครับที่ไม่ได้ลงคลิปครับเป็นเดือนแล้วครับ ตั้งคลิปไปเที่ยวแล้วก็ คลิปของต้นไม้คลิปทำอาหาร ถึงก็คลิปรีวิวคอนโดรีวิวบ้านพักอาศัยครับนานแล้วครับไม่ได้ลงครับก็วันนี้ ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ว่าเราได้เปิดคลิปกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ห่างหายกันมาหลายเดือนนะครับ
ได้
บ๊ายบายครับทุกคน